สวัสดีครับพบกับChaySenbergนะครับ วันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ในเรื่องของการ craft นั่นเองแต่ก่อนอื่นนะครับก็ มาช่วยผมลุ้นก่อนนะครับ เพราะว่านี่ Silver Member ของผมเนี่ย มันจะขุดได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานเขาใช้ไปเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วมาช่วย ลุ้นกับผมด้วยแล้วกันนะครับกดแล้วนะ ปั๊บ ขอให้ได้ไม้มาบ้างก็ดีนะครับ ว่า ไม่ได้นะครับ แต่ จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเป็น silver นะครับ ต่อครั้งเนี่ยคุณได้เหรียญถึง6เหรียญเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พลังงานที่ใช้ไปเนี่ย ใช้ไปเท่าไหร่30 เองนะครับ ก็คือมันจะ random อยู่ประมาณ 30 ถึง 100นะครับ ก็ไม่ได้เปลืองอะไรมาก นะครับ โอเค ก็ไป เข้าเรื่องของเรากันเลยครับผมพอดีผมมีเป้าหมายที่จะ craft การ์ด Silver Membership ใบนี้นะครับ มันก็ครบพอดีนะครับ ตอนนี้คือถ้าเกิดว่าคุณมีตัวทองครบนะครับ เหรียญครบนะครับ ปุ่ม craft ก็จะขึ้นมาให้คุณ โอเค ก็ เมื่อพร้อมกันแล้วนะ เราก็ไปจัดกันเลย ผมเนี่ย อยากได้ ทองนะครับ ดูซิวันนี้ว่าจะเป็นเกลือหรือเปล่านะ พอเราได้ทุกอย่างครบนะครับ เหมือนตอนนี้ถ้าผมจะ craft ตัว บรอนซ์เนี่ย ผมสามารถ craft ได้2อันเลยนะครับ2ใบเลยนะครับ เพราะผมมีทอง800นะ แต่ไม่เอาเราอยากได้ ของใหญ่นะครับ โอเค นั้นไปลุ้นพร้อมๆกับผมกันเลยนะ กดเลยครับปุ๊บ ก็ตอนนี้ craft เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดโอเคปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย ทองผมก็จะหายไปนะครับ แล้วเหรียญของผมก็หายไปนะครับ ซึ่งพอเรา craft เสร็จนะครับ ก็มันก็จะเข้าไปอยู่ใน หีบของเราทันทีนะครับ ให้เราเข้าไปแล้วก็เลื่อนหานะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับ ลุ้นนะครับว่าจะได้อะไร ทองไหม โอ้ นี่ครับ ได้ไม้นะครับ โอเค ก็เก็บไว้ใช้เองแล้วกัน ก็ เป็นที่น่าเสียดายนะ ถ้าเราได้เป็นทองนะครับ มันจะมีมูลค่าสูงทีเดียว พอได้ไม้ตอนนี้ก็เอาไว้ใช้เองแล้วกัน ก็ไม่ขาย นะครับ โอเคนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ในเรื่องของการคราฟนะครับ พอเราคราฟเสร็จเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมนะครับก็จะ ถอดตัวที่เป็นบลอนด์นี้ออกไป แล้วก็เอาตัว silver เนี่ยมาใส่แทนนะครับ เพราะมันใส่ได้แค่2อันเมื่อเป็นชนิดเดียวกัน โอเค ก็ ใครที่อยากจะลุ้นแบบนี้นะครับ ก็ไปสะสมของมาให้ครบแล้วกัน ก็มาเนี่ยอยากจะ craft อะไรก็จัดไปนะครับ ผมแนะนำให้ craft อันนี้นะครับ กับอันนี้ <laughs> นะครับ แนะนำเลยนะครับเนี่ย <coughs> คุณมีแค่ รถทอง1คันนะครับมีเรือ1ลำแล้วก็มีเลื่อยยนต์1อันนะครับคุณก็ อยู่สบายแล้วครับ นะก็แนะนำโอเคนะครับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆฝากติดตาม ช่องด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ